ครับเรามาต่อกัน ในคลิปที่เมื่อกี้ที่ผมแนะนำลำไม้ไผ่ไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ไม้ไผ่อ่อนไม้ไผ่แก่นะครับผม เรานิยมใช้ไม้ไผ่แก่นะครับ เราไม่ใช้ไม้ไผ่อ่อนนะครับไม้ไผ่อ่อนเนี่ยชันโรงจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ ผมไม้ไผ่ก็จะแฟบไปนะครับ ถ้าชันโรงเข้าแล้วเราก็เดี๋ยวจะมานั่งเสียดายอยู่นะครับแต่ถ้าเราใช้กับไม้ไผ่แก่นะครับโอ้อยู่ได้นานนะครับ ผม ไม้ไผ่ตัวนี้จะไม่ค่อยเป็นมอดนะครับ จะไม่เป็นมอด แต่ถ้าไม้ไผ่อันใหญ่ๆน่าจะเป็นมอด นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเหมือนว่าเราเลือกลำไผ่แก่ใช่ไหมครับ ไม้ไผ่ที่เราเอามาใช้ได้อีกก็คือไม้ไผ่พวกไม้ไผ่ที่มาตัดเองแล้วนะครับ มันแห้งแล้วไอ้ตัวแบบนี้ครับ นี่นะครับ ไม้ไผ่แห้งแบบนี้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับผม แต่ ปัญหาก็คือระวังให้ระวังแตนนะครับ แตนที่มันชอบอยู่ใน โพรงไม้ไผ่แบบนี้นะเดี๋ยวผมจะมาดู มันชอบเข้าไปอยู่ในที่แบบนี้นะครับ ผม ให้ระวังนะครับ แตนนะครับ เขาเรียกแตนเนี่ยมันจะมีรูเดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่ครับ ไม้ไผ่มันจะชอบเข้าไปอยู่ในรูแบบนี้นะครับ แตนนะครับ แล้วก็ ลำใหญ่ๆถ้าหาได้หาเป็นลำใหญ่ๆเลยนะครับ ในการล่อชันโรงนะครับ ให้ดู ข้างในลำใหญ่นะครับ ผมเข้าไปตัดไม่ค่อยได้นะครับผม แต่ไม้ไผ่นี่ก็โอ้โห ไอตัวเขาเรียกตัวอะไรตัวขุยที่ไม้ไผ่ครับ โอ้สุดยอดครับคันได้ใจเลยครับ เวลามาตัดไม้ไผ่ตัวนี้ก็ แล้วกลับไปบ้านก็ล้างมือล้างไม้ให้เรียบร้อยนะครับ ผมอาบน้ำให้เรียบร้อยนะครับแล้วก่อนไปจับลูกจับหลานนะครับ เพราะตอนนี้มันจะคัน นะครับ นี่นะครับเราได้แบบนี้มาเนาะ เดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูใน นะครับ ใน EP แต่ละ EP นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยถ้าเราล่อเดี๋ยวผม เราล่อใช่ไหมครับเราล่อธรรมดาถ้าเราคิดว่าเราล่อใส่กล่อง เราก็ใช้แค่เนี้ย อันนี้ข้อเดียวนะครับข้อนี้กับข้อละข้อเดียวแล้วเราเจาะรูทะลุหรือเจาะตรงกลางนี้ก็ได้นะครับแขวนก็ได้แต่เราใช้เลี้ยงแบบนานๆระยะยาวนะครับผม เราก็จะใช้อ้าว หนึ่ง นะครับหนึ่งข้อเนี้ย1 2 3นะครับผมเราใช้3ก็ได้เราใช้2ก็ได้ ขึ้นอยู่กับ คนเลี้ยงนะครับผม ว่าอยากได้เยอะหรือว่าอยากได้ที่พอประมาณนะครับเพราะตรงนี้มันจะเป็นไข่นะครับ เป็นไข่เกสรอยู่ในนี้นะครับแล้วที่เหลือก็จะเป็นน้ำหวานพวกนี้จะเป็นน้ำหวานหมดเลยนะครับผม เวลาที่เขาเข้ามาทำรังแล้วนะครับเขามาแยกเขาจะแยกส่วนเขาจะแยกสัตว์แยกส่วนแบบ ให้เองโดยอัตโนมัติแล้วเราก็เก็บน้ำหวานนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังต่อกันในคลิปต่อไปนะครับผมครับสวัสดีครับ